สวัสดีครับแม็กซ์จาก BA4METH นะครับวันนี้จริงๆอ่ะที่มาถ่ายเทปเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยคือเริ่มต้นอ่ะพวกเรา4คนนะครับก็นัดกันไปกินข้าวแหละเพียงแต่ว่าเราได้สปอนเซอร์นะครับรายใหม่ล่าสุดก็คือ Seek Thailand นะครับขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยที่สนับสนุนรองเท้านะครับเป็นSuperstar Laceless นะครับตัวล่าสุดปี 2020 นี้เลยนะครับก็พวกเรา ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็จะไปกินข้าวกันแล้วเราก็มาทำ challenge กันดีกว่าว่ารองเท้า1รุ่นนะครับกับการแต่งตัว4แบบในแต่ละสไตล์ของพวกเราทั้ง4คนที่แตกต่างกันเนี่ยอันไหนจะปังอันไหนจะแป๊กมาดูกันนะครับอย่างของผมวันนี้ตัวผมเองก็จะเป็นสไตล์แบบสปอร์ตเนาะคือผมเป็นคนเล่นกีฬาผมก็จะแบบชอบใส่แบบเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นนะฮะอาจจะมี compression ข้างในนิดนึงเพื่อที่ว่ามันจะได้กระชับแล้วเรารู้สึกคล่องตัวในการขยับอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็คู่กับเจ้า Superstar Laceless ตัวนี้มันค่อนข้างเข้ากันเพราะว่าไอตัว Laceless ตัวนี้มันสามารถใส่กับอะไรก็ได้มันคลาสสิกมันก็เลยแบบใส่ได้หมดในทุกๆแบบอะไรประมาณนั้น นะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่เสร็จตรงนี้ครับมีนัดพี่โยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาพี่โยกันคือพวกเราอ่ะวันนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยเราจะไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเขาแต่งตัวกันมาอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเราไปวัดกันว่าจะปังหรือจะแป๊ก เดี๋ยวเราโทรหาพี่โยก่อนนะฮะว่าพี่โยอยู่ไหนวันนี้จริงๆคือเรานัดกันกระจัดกระจายมากเว้ยอย่างผมก็มาเจอกับพี่โยตรงที่อารีก่อนนะฮะเมื่อกี้ก็เลยแวะมานั่งกินกาแฟ แป๊บนึงนะ พี่โย พี่โยอยู่ไหนครับ อ๋อโอเคโอเคอยู่บนรถไฟฟ้านะเดี๋ยวเดินเข้าไปพี่ ครับครับ ปะพี่โยอยู่บนรถไฟฟ้าสไตล์พี่โยเขาอะจริงๆแล้วในมุมมองผมเว้ยพี่โยเขาจะเป็นแนววินเทจโอสกูหน่อยเขาจะมีแบบ second layer ก็คือพวกเสื้อคลุมอะไรพวกนี้ ตลอดเวลานั่นจะเป็นเอกลักษณ์ของพี่โยที่ผมเห็น นะครับ วันนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าสไตล์พี่โยอ่ะเขาจะเป็นยังไงเมื่อใส่กับเจ้า Superstar Laceless ตัวนี้ เราไปดูกันดีกว่า ดูพี่เขานายแบบสัตว์นะ นายแบบมากๆอ่ะนายแบบมากๆอ่ะ
เอ้า เป็นไงโดนแท็กซี่ทักก่อนเลยว่าพี่ไปเล่นดนตรีที่ไหนครับ
สายล็อก นะครับอ่ะวันนี้ก็ที่เรานัดกันมา
คืออ่ะ
เป็นไงพี่ผมดูเหมือนพนักงานขายของในร้านเลยดีร้านไหม
จะไปออกกำลังกายใช่ไหม ผมนี่แบบไปเล่นดนตรี
อ่ะพี่โยอธิบายหน่อยวันนี้สไตล์ตัวเองเป็นไงครับ
คือจริงๆอะรองเท้ามันเป็น เราก็อย่างที่เราทราบว่ามันเป็นเริ่มต้นมาจากฮิปฮอปวัฒนธรรมฮิปฮอปใช่ป่ะผมก็เลยแบบเฮ้ย เราไม่อยากแต่งเป็นฮิปฮอปมาว่ะเอาขั้ว
Keep character
ตรงข้ามมันคือ rocker ก็เลยแบบเฮ้ยกูร็อกว่ะดำกูต้องเอาดำไว้ก่อนคุมโทนด้วยเพื่อความง่าย
เห็นปะ อย่างที่ผมบอกว่าพี่โยจะเป็นคนที่มี second layer ตลอดเวลาวันนี้เขาก็ไม่พลาดที่จะมีแจ็คเก็ตยีนซะหน่อย
เออ มันต้องมีหน่อยไม่งั้นแบบเฮ้ยมันออกกล้องมันก็เบาไปนิดนึง
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกมันคือ challenge ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าลุคนี้ของพี่โยส่วนตัวผมว่ามันผ่านนะคือผมไม่คิดว่าสไตล์เนี้ยมันจะเข้ากับตัวนี้ได้แต่พอลองใส่จริงๆอ่ะ
เออมันขาดป่ะ เออ
ก็ได้นะเว้ย
เอ้ยมันรองเท้ากับความเป็นล็อกมันโอเคป่ะวะจริงๆของแม็กนี่แบบก็สปอร์ตมาเลย sportsman ใช่ป่ะมันก็ผมว่ามันเหมือนว่าเป็นการ
ก็
play safe กับแบรนด์รองเท้าที่แม่งกีฬาอยู่แล้วเออมัน play safe อยู่แล้วเนอะ
ใช่ แล้ว character ผมมันก็แนวนี้อยู่แล้วด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ ก็ถือว่าสองคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวัดกันเองอ่ะมันปังเว้ย
เออ เออเพราะว่าแบบเอ้ยเราเอาชัวร์เอาสไตล์เราเนอะ
เราเล่น safe play safe นะ ฮะ
play safe ไว้ก่อนแต่แม่งดำหมด
คือ อย่างที่บอกอะว่าเราอยากรู้ว่ารองเท้าหนึ่งคู่เนี่ยหนึ่งรุ่นเนี่ยมันแต่งตัวได้กี่แบบแล้วก็กี่สไตล์ซึ่งพวกเราสี่คนน่ะมันก็มีคนละสไตล์ที่แตกต่างกันชัดเจน
อ๋อ ใช่นี่คือประเด็นนะ ใช่ใช่
นะฮะวันนี้สิ่งที่คนจะได้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่าไอตัว Superstar Laceless ตัวนี้มันแต่งตัวเข้ากับสไตล์ไหนได้บ้างอย่างน้อยก็4สไตล์ของพวกเราคราวนี้เราไปเก็บคนอื่นๆดีกว่า
เออ ตอนนี้เราก็เห็นสองละสปอร์ตนะผมก็แบบแนว rocker นะเอา
ที่เหลือก็คือเดี๋ยวจะมีนัดกับฟิล์มเนาะแล้วเดี๋ยวโทรหาก่อนว่าอยู่ไหนกัน
เดี๋ยว เออ
ไปเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันโทรศัพท์แป๊บนึง
มา
อะไรวะ
เลื่อนได้
อ๋อเลื่อนได้ด้วย
นี่ประเทศไทยเราไฮเทคเราไปสถานี
เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเราอะ
ห้าแยกลาดพร้าวแล้วคุณก็กดมามันจะขึ้นราคา
แล้วจำนวนบัตร
อ้าวคูณสองเอาด้วยเลยกดสอง
เอาเพียวด้วยป่ะ ชำระด้วย QR ได้ด้วยเหรอวะ
เออ
แล้วไงอ่ะ
เราก็หยอดเหรียญนะครับ
อ๋อ
เหลือ26 บาท
ขาดอีก10 บาท ได้แล้ว
นะฮะ
อ่ะตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ที่สถานี
ห้าแยก
เซ็นทรัลลาดพร้าว
ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ
ก็
โทษทีผมไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้ามาเป็น10 ปีแล้วผมแบบตื่นตากับความยิ่งใหญ่อลังการตรงนี้มาก
เดี๋ยวเราก็ลงไปเจออีกสองคน
นัดกับฟิล์มอยู่ที่ลาดพร้าวนั่นคือสาเหตุที่เรามาตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะรู้สึก
เดี๋ยวไป ดูว่าพวกนั้นจะเป็นยังไง
เมื่อกี้นี้บอกให้ฟิล์มยืนรออยู่ด้านหน้า
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปเจอ
เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ใหญ่มากครั้งสุดท้ายที่ผมขึ้นรถไฟฟ้าก็คือตอนที่มันยังไม่มี MRT อ่ะ
เสียโอกาสนะเนี่ย
ตอนนี้นะฮะเราออกมาจากประตู BTS แล้วเราก็เห็นฟิล์มแบบชัดเจนเนาะเพราะว่าสไตล์การแต่งตัวเขาอะชัดเจนมากๆเว้ยซึ่งผมไม่รู้มันเรียกว่าสไตล์อะไรแต่ว่าผมจะเรียกมันว่าสไตล์ฟิล์มอะไรเงี้ย
ฟิล์มเขาจะเน้นแนว fashion แต่ก็มีความเอาแต่ใจตัวเองอะมั้งผมว่านะฟิล์มมันแนวเอาแต่ใจตัวเอง
ก็คือ
ใช่ป่ะ
หลักๆอะสังเกตได้ว่าฟิล์มจะแต่งตัวเป็นชุดสีดำเว้ยหลักๆกับรองเท้าอะไรสักคู่หนึ่ง
เออใช่ใช่ฟิล์มเจอทีไรก็จะเน้นดำ เออ
ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีฟิล์มตื่นยังเนี่ยเราอะ
ง่วงมากเลย
ได้กินกาแฟยังครับ
เพิ่งกินมาฮะ
โอเค
โอ้
อ่ะตอนนี้เราก็มาเจอฟิล์มแล้วนะครับเดี๋ยวให้ฟิล์มอธิบายว่าทำไมฟิล์มถึงแต่งตัวมาแบบนี้แล้วก็ทำไมมันถึงเข้ากับรองเท้าและการแต่งตัวแบบนี้เป็นสไตล์แบบ
อ่ะ
ไหน
โหกี่คำถามเนี่ย
3-4 คำถามผมคิดเลยได้ผมยิงใส่คุณเลยไง
ได้ ก็คือเอาไงง่ายๆก็คือทำไมแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมก็นั่นเลยครับคือว่าปกติแล้วอ่ะผมก็จะอยู่ใน format แบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับก็ในลุคสบายๆนิดนึงวันนี้ก็เลือกเป็น chino นะครับใส่กับเสื้อยืดอันนี้ก็เป็นเสื้อคันเยเวสมันเข้ากับซูเปอร์สตาร์ไงแล้วอย่างน้อยมันก็ค่ายเดียวกันอ่ะมันไม่ค่อยห่างเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ใช่
คือใช่ฟิล์มเขาจะมี story แบบนี้เว้ย
เออใช่ใช่มันต้องเกี่ยวโยงกัน
ในการแต่งตัวของเขาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไป
ปกติคุณจะใส่แต่สีดำล้วน
Sunday Service ใช่ครับแต่ว่า
แต่ผมก็นับว่าเป็นดำนะ
ก็เกือบดำอ่ะแต่
แล้วเราคิดว่าปังหรือเปล่า
ผมว่าโอเคนะมันเป็นสไตล์ตัวเขาไงด้วยความที่เราเข้าใจเขาไหม
ซึ่งสไตล์แบบนี้ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเว้ยถ้าเกิดให้ผมเรียกผมก็อย่างที่บอกอะสไตล์ฟิล์มอะไรเงี้ย
อ่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
เสื้อยืดกางเกงชิโน่ก็สามารถเข้ากับ Superstar Laceless ตัวนี้ได้
ซูเปอร์สตาร์ผมจะเลือกใส่กับกางเกง chino อย่างนี้นี่แหละ เพราะผมรู้สึกว่าซูเปอร์สตาร์มันเป็นรองเท้าที่แบบถ้าคุณมีลุคที่แบบมีความแบบเนี้ยบขึ้นมานิดนึงอ่ะมันทำให้แบบมีลุคอะไรเงี้ยมันเลยปกติผมเลยไม่ค่อยใส่กางเกงยีนมากกว่าอ๋อคือมันจะเป็นสไตล์แนวแบบญี่ปุ่นนิดนึงอ่ะใช่เขาจะใส่กับชิโน่
หรอแต่ผม
แล้วอย่างเงี้ย
มองว่ามันเข้ากับความเป็นฮิปฮอปมากกว่า
อ๋อใช่
อย่างพี่โยรอดป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
สไตล์แบบนี้คิดว่าเป็นแบบไหน
คือเน้นแบบของผมเนี่ยมันจะเน้นให้ดูเป็น rocker ไง
ใช่ล็อกมากเพราะเนี่ยแบบ
เออ
accessory ด้วยมีเสื้อกั๊กยีนเอ้ยเสื้อยีน
ก็ยีน
ด้วย
แล้วแบบผมอะ
ยังไงซูเปอร์สตาร์มันสปอร์ตอยู่แล้วอะผมว่ายังไงมันก็ต้องเข้าอยู่แล้ว
ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือรอดอยู่แล้วนะ
ว่าความเห็นเหมือนกันคือ play safe safe
ไม่ คือของอะมันก็ไอเดดาทั้งตัวแล้วมันจะไม่เข้ากันได้ยังไง
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาเจ้านัดกันนัดรออยู่ที่ซีกเดี๋ยวเดินไปหากัน
ได้
ผมว่านั้นอ่ะต้องใส่ชุดดำมั้วะเราแม่งดำสามคนแล้วอ่ะ
ได้เลยฮะ เออ
นี่แม่งเป็น
นั่นดิ
Men in Black 3 คนแล้วนะ
คือไม่ได้ตั้งใจนะอันนี้
คือ
พูดตรงๆว่าไม่ได้ตั้งใจ
ผมไม่รู้ใครใส่ดำหรือเปล่าแต่ผมมาดำแทบทุกวันอยู่แล้ว
ใช่คืออย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าพวกเราอ่ะยังไม่มีใครเจอใครเลยเว้ยมาเดินไล่เก็บกันเอาก็มารอลุ้นกันว่านัดจะสีดำด้วยหรือเปล่าไป
เออ ไป
อ่ะตอนนี้เราอยู่ในเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับอันนี้
โอเค อ่า
เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเจ้านัทตอนนี้นัทรออยู่ที่ซีกนะฮะซึ่งซีกเนี่ยอยู่ที่ชั้น
ที่ซิก
3 ของเซ็นทรัลลาดพร้าวเดี๋ยวพวกเราเดินขึ้นไปหานัทกันลุ้นกันว่านัทจะใส่สีดำอีกคนหรือเปล่า
ถ้าดำอีกคนนี่ฮานะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าร้านซีกแล้วนะครับเราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 3อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนัดรออยู่ข้างในร้านว่าเป็นยังไงนะฮะจะสีดำหรือไม่ดำผมวาง
นี่ นะครับ ผมว่า
20 ว่าไม่ดำ
มันไม่ดำอ่ะปกติมันชอบชมพูผมว่าชมพู
อ่ะเรามาเจอหนูน้อยหมวกแดงหนึ่งอัตรานะฮะอยู่ในร้านซีกรออย่างหงอยเหงา
ครับ
<laughs> รอมาตั้งแต่
นานปะรอนานปะ
นานเนี่ยหลับจะหลับแล้ว
เช้า <laughs> ครับก็อ่ะนี่น้องนัทนะฮะวันนี้เรามาเจอกันแล้ว
ก็ครบแล้ว
ก็ครบแล้วนะครับแล้วก็ดูการสไตล์การแต่งตัวของนัทเป็นไง
ปกติ
เท้า
เป็นคนชอบใส่ยีนแบบเหมือนยีนอ่ะเป็นกางเกงที่สามารถใส่ได้กับรองเท้าทุกแบบอยู่แล้วแ
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่ายังไงก็รอดใช่ไหม
ต่เรารู้สึกว่า ใช่ <laughs> ด้วยมันเป็นกางเกงตัวเก่งที่ใส่ตลอดรองเท้าคือเหมือนมองว่าซูเปอร์สตาร์ตัวเนี้ย เหมือนมันใส่ยังไงก็ได้ใส่กับกางเกงอะไรก็ได้ใช่
ใส่กับกางเกงอะไรก็ได้โอเคคราวนี้พวกเรา3คนจะมา ตัดสินนัดกันว่าปังหรือแป๊กแต่ว่าพวกเรากันเองมันก็ต้องปังกันหมดถูกปะ
เออก็ไม่อยากแป๊กให้หรอกแต่
ย
มันโอเคอันนี้
กเว้นแบบที่ผมใส่กางเกง Adidas แล้วก็รองเท้าไนกี้ใช่ปะอันนั้นแม่งแป๊กจริง
เอออย่างนั้นแบบ อย่างนี้กูแบบแอดแอดอย่างนี้เลยสไตล์นั้นอะผมมองว่ามันเหมือนแบบพวกฮิปฮอป
อ่ะนัด ยุค 80 หน่อย
ยุค 80 พวก Run DMC ยุค NWA อย่างเงี้ยที่คุณเห็นว่าฮิปฮอปเขาจะใส่แบบกางเกงยีนสีประมาณนี้แหละแล้วก็เล็กหน่อยทรงเล็กกับรองเท้าผ้าใบแนวซูเปอร์สตาร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ฮะแล้วก็อาจจะเป็นแบบพวก B-boy กลุ่ม B-boy ก็จะแต่งประมาณนี้เลย
ใครไม่รู้นะครับว่า Superstar Run DMC เป็นยังไงเดี๋ยวกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะเรามีอธิบายไว้แล้วว่ามันคืออะไรแล้วก็อ่ะนัดพวกพี่เป็นยังไงกันบ้างอธิบายดิแต่ละคนนัดคิดว่าเป็นสไตล์แนวไหน
อ่าฮะ
อย่างพี่แม็กก็ปกติก็คือเหมือนแต่งเหมือนเสื้อผ้าแนวสปอร์ตเหมือนกีฬา
อืม
อ่า
อยู่แล้วอ่ะคือเปลี่ยนที่แบบแปลกตาสุดก็เพราะรองเท้าด้วย
ไม่ใช่
ด้วย
ใช่ใช่
รองเท้าบาสใช่
ความที่ใช่เขาปกติพี่แม็กจะใส่แต่
ใช่
มันคือรองเท้า
รองเท้าบาส
ไม่ใช่
บาสวินเทจ
อ่า
เข้าใจคือแบบ
ก็เคยเป็นรองเท้าบาสแหละ
มันคือบาสนั่นแหละ
แต่ แต่พอออกมาก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ match กันหรือมันอะเฮ้ยมันโอเค
ใช่มันโอเคอยู่
ใช่ไหม
คือ
แล้วเพราะว่าพื้นฐานมันคือกีฬา
ใช่ก็
อ่ะมันไงผม
สำหรับพี่โยก็แบบอ่ะคือลุคยีนทั้งตัวเป็นปกติอยู่แล้ว
อืมฮึ
แต่ที่แบบแปลกตาที่สุดก็แบบกางเกงสีดำเสื้อสีดำคือดำทั้งตัวอ่ะพูดง่าย
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วเป็นไง
ปกติพี่โยจะใส่ยีนน้ำเงิน
แล้วก็เสื้อดำแต่นี่วันนี้ดำทั้งตัว
ๆพอเป็น กางเกงรองเท้าสีขาวซูเปอร์สตาร์ก็
เออเป็นไง
ใช่
แบบดูตัดออกมาเด่นออกมาเด่นเพราะว่า
เด่นใช่มันตัดกันเด่นเลย
ใช่ใช่ใช่ต้องการอยู่
คือดำทั้งตัว แล้วเด่นที่รองเท้า
คือปกติอะที่ผมสะดุดตาพี่โยตั้งแต่แบบช็อตแรกที่เห็นเลยนะคือเรื่องรองเท้าเว้ยผมไม่เคยเห็นพี่โยใส่แบบรองเท้าแบบอื่นนอกจากอีกแบรนด์ไง
อ่าฮะ
อ่า
มันก็เลยแบบเหมือนสะดุดตาขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้แม่งก็ได้นี่หว่าก็เข้ากับพี่โยอยู่เหมือนกัน
<laughs> เออ มันก็ได้มันก็จริงๆมันก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้าง timeless อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันผมก็เน้นใส่อะไรที่มันคลาสสิกอยู่แล้วก็โอเคอยู่
อ่า
ก็เข้าอยู่กับกางเกงยีนแบบ
ซูเปอร์สตาร์ตัวนี้ อ่า
พับขาสีดำดูล็อกๆใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยพยายามใส่เฮ้ยเสื้อยีนดำให้มันล็อกหน่อย
ได้
อ่ะเหลือของฟิล์ม
ต่อไปฟิล์ม
คนนี้
คนเนี้ย
ดูผมว่ารู้สึกสำหรับผมนะแปลกตาสุด
ทำไมอ่ะ
แปลกเลย
รองเท้าเด่นสำหรับเขาอ่ะดูอยู่ดีๆรู้สึกว่ารองเท้าเขาเด่น
อ่า
สี
อืม
ด้วยสีใช่
ใช่เฉพาะสี
ปกติฟิล์มก็ไม่ใส่รองเท้าสีขาวนะฮะ
บุคคลมนุษย์สี
ใช่
เออใช่เขา
ดำ
ขาวสนิทขาวกันนิดน้อยมากน้อย
จะดำ คือเขาจะดำหัวจะเท้า
ใช่ใช่
ใช่
แต่มันโอเคมันโอเค
แต่วันนี้รู้สึกว่ารองเท้าเด่นออกมาแล้วก็แต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกไปเฮ้ยแต่รู้สึกว่าที่เห็นได้ชัดคือซูเปอร์สตาร์ดู
อืม
match ง่าย
อ่า
เป็นรองเท้าที่
ใช่ใช่
ใช่
match ง่าย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือปกติแล้วมีซุปเปอร์สตาร์นะแต่สีดำ
คือซูเปอร์สตาร์เนี่ยเหมือนแบบมัน match กับการแต่งตัวของพวกเราได้แบบ
แทบทุกลุคอะ
อย่างน่าแปลกใจอ่ะจริงๆดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆคุณเห็นแล้วว่า4สไตล์ในการแต่งตัวรวมถึงกางเกงด้วยมันดันเข้าได้หมดนะฮะอย่างของผมเนี่ยผมกางเกงขาสั้นมี
มันได้ใช่ไหม อ่า
compression เตรียมจะไปออกกำลังกายชัดๆเลย
อ๋อ
แต่ใส่ซูเปอร์สตาร์ก็เข้าหรืออย่างของฟิล์มเนี้ยกางเกงผ้าชีโนที่ขาแบบเรียกว่าอะไรขาไม่ได้
อ่า
slim มากเนาะ
ก็เป็นกระบอกเล็ก
ใช่กระบอกเหล็ก
เป็นทรงกระบอกเล็กก็เข้าแล้วมันก็ดูหรูอย่างที่ฟิล์มบอกใช่ป่ะดู classy นิดนึง
อืมใช่ใช่มีความอย่างนั้น
ใช่ครับซี่นิด
เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่น
ๆใช่
ส่วนของนัทเนี่ยกางเกงยีนที่ออกเดฟหน่อยๆ
สี แล้วก็สี fade
ใช่ไหม สี
ฟอก
สีเฟดด้วย
fade ก็เข้าผมว่าเข้าสุดเลยด้วย
ใช่ ใช่ใช่เข้ากับซูเปอร์สตาร์เพราะว่าปกติว่า
เออ มันตรงยุคอยู่แล้วอันนี้มันคือมันตรงยุคอยู่แล้วอ่ะ
กางเกงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยมันจะเข้ากับรองเท้าขาวอยู่แล้ว
ใช่ป่ะผมว่ามันเข้าสุดแล้วในหมู่พวกเราอะรวมถึงของพี่โยอย่างเงี้ย
เข้าใช่ใช่ อืม
กางเกงยีนสีดำดูล็อกพับขาเปิดนิดนิดนึงใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่
ก็เข้าสรุปแล้วสำหรับพวกเรา4คนเรารู้สึกว่าAdidas
อ่า
Superstar Laceless นะฮะสำหรับปี 2020 ปีนี้
อ่า
อ่า
เป็นโมเดลที่ work มาก
work
นะครับ
คือ
ใช่
ควรมีติดบ้านไว้สักคู่
เป็นรองเท้าที่คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะว่าแบบเอ้ยแต่งตัวอย่างนี้ออกจากบ้านจะต้องใส่รองเท้าอะไรหยิบคู่นี้ใส่เดินออกได้เลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ลองมาดูได้ที่ร้าน Seek Thailand ทุกสาขานะครับมีอยู่ที่
ใช่มีวางขายแล้ว
Central
ยาลาดพร้าว
เท้า
ลาดพร้าว Central
เอมบาสซี่
ซี่
Embassy แล้วก็เมกาบางนา
แล้วก็
ใช่แล้ว
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีทางออนไลน์ด้วย
ก็ ทางออนไลน์
ใช่มีเพิ่งเปิดไม่นานเลย
ใช่ เดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็ลองทักไปที่เพจของเขาได้นะ Seek Thailand
ใช่ ซิกไทยแลนด์ครับผม
นะครับผม แล้วก็วันนี้พวกเราก็
ก็พวกเรา BA4METH
ไปแล้วนะครับหิวข้าวมากวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยเดินไล่เก็บเพื่อน
ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
โอเค วันนี้พวกเราไปแล้วนะครับ ยังไงเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ